ผู้โดยสารยืนชิดขอบชานชาลาที่ 3 ที่ 2เดินข้ามผ่านไปมาระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ ที่นี่สถานีลาดกระบังที่นี่สถานีลาดกระบังผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีลาดกระบังก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำมาลงจากขบวนรถได้ถูกต้องครบถ้วนนะครับขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถธรรมดา 372 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีปราจีนบุรีปลายทางสถานีกรุงเทพออกจากสถานีลาดกระบังและจะยืนรับส่งผู้โดยสาร ที่ป้ายอยู่รถไฟวัดลานบุญสถานีบ้านทับช้างสถานีหัวหมากเป็นสถานีต่อไปนะครับตามกำหนดเวลารถขบวนนี้จะออกจากสถานีลาดกระบังเวลา 7:10 น.เหลือเวลาประมาณ2 นาทีรถจะออกจากสถานีลาดกระบังนะครับ
ทำไมคือทรงแดงค่ะ
ที่สถานีลาดกระบังผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงสถานีลาดกระบังก่อนท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำมาลงจากขบวนรถได้ถูกต้องครบถ้วนนะครับขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 2เป็นขบวนรถธรรมดา 275รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีลานบุญเทพลาดคลองลึก ออกจากสถานีลาดกระบังแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่ใกล้พระจอมเกล้าสถานีหัวตะเข้คลองหลวงแพ่งเป็นสถานีต่อไปนะครับ